ปีโป้หวามอบ ให้เวียเลย อีกห้าร้อยบาทกับร่วมตบทุนนะอันนี้ขอบคุณมากๆเลย โอเครายการพิเศษวันนี้นะครับวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก อ่าสวัสดีครับท่านพ่อครับ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้รายการพิเศษสามสิบเอ็ดปีวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานนกกรงหัวจุกนะครับ จังหวัดกระบี่และก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับที่มารวมกันแข่งขัน
ครับ
นะครับที่สนามวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก
ครับผม
นะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความสนุกสนานนะครับและก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับผม ครับผมโอเคครับผมหลังจากนี้ก็ตอนนี้เริ่มเปิดผ้าแล้วนะครับตอนนี้ขั้นชื่ออยู่สี่หยกแปดดอก อ่าตอนนี้ซิปโป้นะครับซิปโป้ กอปัญญีทีมกอปัญญีทีมครับผมอ่าฝั่งนู้นเป็นปีโป้นะครับปีโป้ เอ็น พี เอฟ ฟาร์มปังงา กล้องตัวนะโอเคอันนี้กี่ตัวครับไก่นี้ ลงกี่ตัวตัวเดียวนะโอเคครับโว้มือมั้ง โอเคนะเคยมั้งวันนี้ปีเขียดกับฝ่าไหม โอเคครับ N เอ็น พี เอฟ Farm วันปรือตอนนี้ ครับ
เนี่ยเขาเป็นโปรก้าเลยครับเขาร่วมอย่างไรห้าดอกเลยครับ
เอาท่าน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 
ได้ข้าวเหลวตัวนึง
กาเหลือตัวนะ
ซึ่งยังอีกอีกตัวคัดดอกนึง
ขาดดอก สี่ดอกเลย เขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่บัง
ไปงานแต่ง
อ๋อบางซักว่าปืนลงกี่ตัวครับนี่ สามตัวเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอเคกอปัญญีเข้าไปกี่ตัวเลยครับผม เก้าสามเลยนะอ่าตอนนี้ยกขัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามมาเล่ว่านกข้าวทั้งหมดกี่นกกี่ตัวนะครับในรอบจริง จะเป็นนกไข่มังแล้วก็นกไข่ได้ที่หนึ่งจะขายไหนนะ เอาเริ่มเลยครับ
ลง ลง
หนึ่งมาครับ
ลงลงครับ เฮ้ยสอง
สองมา
ลงลงลง สาม
สามดอกครับผมตัวแรกตัวที่สองครับ
ยกเวียดครับผมช่องไปย่าง
อ่าร่องไปย่างครับนั่งไม่ได้ เรียกครับ ยังไม่ได้ครับร่องไปย่างอยู่ ไม่มีดอกครับตัวต่อไปเลย ยังไม่ออกครับ จบเวียกครับผม ยังไม่ออกได้ยังไม่ออกนะ อ่าไม่ได้ครับตัวต่อไป หนึ่งมาครับ สองครับผม สองดอกครับผมตัวต่อไป หนึ่งมาครับ สอง สาม สี่ สี่ดอกครับผมตัวต่อไปครับ เอายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ หนึ่งมาครับ
เรียบเรียบ
ยังไม่ได้ครับ
รอเดียว
ลองดอกครับลองดอกหนึ่ง
ตัวต่อไปครับ
มามามาสามสามมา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 สามมาเร็วสามเร็วสี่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 เอาเร็วสี่มาเร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็วห้าหกเร็วเร็วหก
สี่ดอกครับตอนนี้สี่ดอก
สี่ดอกนัดที่สี่ดอก
สี่ดอกครับผม ตัวต่อไป
กรรมการตัดสินเหลียวนะกรรมการตัดสินเหลียวนะ หนึ่ง
หนึ่งมาครับ
เออในย้อนเล่ในกล้องแกไปเที่ยงอยู่กับ
ดอกเดียวครับผม ตัวต่อไป
ไม่มีที่หน้า
หนึ่งเลยหนึ่งเลย หนึ่งมาครับ ดอกเดียวครับ
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด เจ็ด
แปดครับเก้า เก้าดอกครับผม
ยัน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 ต้องน้องกับลูกยันยันยันต้องยัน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  สามยัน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 สี่
ตัวต่อไปครับ สองดอกครับ ตัวต่อไป หนึ่ง สอง สองดอกครับสองดอกตัวต่อไป เจ้าจ๋าครับ หนึ่งมา สอง ตามดอกครับผมตัวต่อไป
เร็วเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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 
เบาไปเบาไป
เบาหน้า
ไม่มีครับไม่มีตัวต่อไป
พลิกเรียกกับพวกหน้าต้องไปย่าง ต้องไปย่าง ต้องไปย่างครับผม
ต้องไปย่างไม่เอากลับไปเอา
โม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 เนี่ยเดี๋ยว
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ตัวต่อไป
เรียบ
หนึ่งมา
ไอ้ยา
ตัวต่อไปครับ
เรา เราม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 า
หนึ่งมา
มามามาเราเร็ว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 เราเรานี่เรา เรา เราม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 าเราเร็วเร็วเร็วเราเร็ว
สองดอกครับตัวต่อไป ค็อกเทล ยังไม่ออก ตัวต่อไป ไม่ออกครับไม่ออก ตัวต่อไปตัวต่อไป
เจมเจมเจมไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเจม
หนึ่งมาครับ
เจมเจม เจมเจมเฮ้ยเจมตรงตรง ตรงเจมเจม เจม
ดอกเดียวครับผมตัวต่อไป ยังครับยัง หนึ่ง เดียวครับตัวต่อไป สอง สี่ดอกครับสี่ดอก ตัวต่อไป หนึ่งมา หนึ่งเดียว ตัวต่อไปครับตัวต่อไป
ปั๊บปั๊บเป็นมา
หนึ่งมา
มามามา
สอง
เดี๋ยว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 
สองดอกครับตัวต่อไป หนึ่งมาครับ หนึ่งเดียวครับผมตัวต่อไป
ขาไปขาไปเร็วเร็ว เร็ว เร็ว
เด้ง
สอง
ข้ามมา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 
บุ๊บ
เร็ว
สองกำครับผมตัวต่อไป สอง สาม สามดอกครับตัวต่อไป
หนึ่งสองโก้โก้ไปโก้ โก้
เร็วเร็ว
สองสามเร็ว
เร็วเร็ว
ปั๊บโก้
เร็ว
โก้
เร็ว
ปั๊บสามสี่โก้
สามดอกครับผมตัวต่อไป
เฮ้ย
ยังครับยังยังยัง ดอกเดียวครับผมตัวต่อไป
เร็วเร็วเฮ้ย หนึ่งร่องครับร่องเร็ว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  เร็ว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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ครับ
ตัวต่อไปครับ
รับแล้วลูก รับแล้ว
เบากับเบา อ่าไม่มีตัวต่อไปครับ มาเลยครับ มาดอกครับผม ตัวต่อไป
มอกเลยลูก มอก
จ่ามอกกับจ่ามอก จำนวนกับจำนวน คำเดียวกับตัวต่อไป
มาเร็ว มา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  อัพ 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 มามา เอามา มา เริ่ม
คำเดียวกับตัวต่อไป ยังไม่ออกครับยังไม่ออก ไม่มีครับผมตัวต่อไป
เร็วเร็วน้อง เร็วเร็ว เร็ว ฮุบ ฮุบ เร็วเร็ว
ไม่มีครับตัวต่อไปครับ หนึ่งมาครับ
มันแน่จริงๆเลย
สอง สองดอกครับผม เอาตัวต่อไป หนึ่งดอกครับ สอง สองดอกครับเอาตัวต่อไป
สองตามมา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 เร็ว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 
อ่าดอก ตัวต่อไป
เสียดาย ลงกันลาเกินเนาะ
ลาเกิน
จะลงกันเหมือนกัน
สองดอกครับผม ตัวต่อไป
ไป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  เร็ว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 
เปรียบอยู่ครับเปรียบอยู่ ไม่ออกครับไม่ออกเปรียบเปรียบอยู่ เอาตัวต่อไป ยังไม่ออกครับนะ
คือวันนี้นะ เราได้ที่นี้
ไม่ออกครับตัวต่อไป ไม่ออกครับไม่ออก ไม่ออกครับตัวต่อไป เล็บอยู่ครับเล็บอยู่ ไม่ออกครับผม โอเคครับตอนนี้ยกจริงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาติดตามมากี่ดอกแต่ทีทีนึงรู้สึกว่าเก้าดอกแล้วตอนนี้ อ่าทีนึงรายการบัตร วี ไอ พี บัตรห้าร้อยนะวันนี้ได้ปีโป้ชื่อนอกชื่ออะไรเลยปีโป้ ปีเครียดเช่นเดิมอ่าถ้วยที่หนึ่งพร้อมกับเงินรางวัลแล้วก็ประกาศนียบัตรอ่ามอบเลยครับผม โอเค โอเคเรียบร้อยครับตีหนึ่งวันนี้สอง วันนี้ครับนอกมาจากไหนครับผม เอาลึกนะเมื่อกี้ชิงกี่ดอก หกดอกอ่าลำดับต่อไปนะครับอ่ารางวัลที่สามจากนอกจากกอบัญญีชื่ออะไรครับนอกตัวนี้ เจ้ารุงนะโอเคกว่าที่สามไปวันนี้ครับเอารางวัลที่สี่วันนี้นะครับกองว่าแดง ตีตีสามรวมโอเคครับผมอ่าโอเคนะครับนี่ลำดับอ่าที่ห้าวันนี้นะครับรางวัลที่เจ็ดครับผม เงินรางวัลบวกประกาศนียบัตร เอารับส่งด้วยครับถ้าส่งไม่เอาส่งมาทางนี้ก็ได้ <laughs> ลำดับที่แปด ก็ปีตอย สี่ดอกโอเคครับผมอ๋อปีตอยรับไปอีกหนึ่งรางวัลครับผม ปีตอยดอลลาร์นะฝากอาหารดีด้วยนะ เค จี อาร์ พลังเรือเรือ รางวัลที่สิบเอ็ด อ่านอกมาจากพังงานะอ่าพังงาครับผมต่อไปรางวัลที่สิบสองอ่ารางวัลที่สิบสองเงินรางวัลบวกกับประกาศนียบัตรนะครับนะอ่าวันนี้อันดับที่สิบสามได้บางใบนะครับกี่ดอกบางใบ
รองสองช่วยซิครับผม
รองสองชื่อที่รับตีสิบสามไปนะครับไม่มีถ้วยมีแต่เงินรางวัลกับประกาศนียบัตรหมดเลยครับน้องมิ้น โอเคสำหรับวันนี้นะครับงานสามสิบเอ็ดปีรวมพลคนรักวิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึกวันนี้กิจกรรมแข่งนกกาเสร็จสิ้นไปเรียบร้อย
นำวิทยาลัยการอาชีพลึกนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณ
อ่า
คณะกรรมการ
ครับ
ท่านประธานนกรงหัวจุกอำเภอลึก
อ่า
ผู้เข้าร่วมการฝึกการนะครับ
ครับผม
ให้ความอนุเคราะห์
ครับ
การแข่งนกวันนี้นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณมากมากครับโอกาสหน้ามีโอกาสก็เชิญมาร่วมกันไหมครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคผมในนามตัวแทนของท่านประธานด้วยแล้วกันผิดพลาดประการใดนะก็คือจบกันเต็มนี้คำตัดสินกรรมการก็ถือว่าเป็นที่สุดนะโอเคก็ขอบข้อขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนกของวาจุกทั้งหมดเลยที่มาในวันนี้ไม่ว่าต่างจังหวัดหรือว่าในบ้านเองนะขอบคุณครับ